โอเคก็ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะ ก็ยังไม่ถึงทางการทำคลิปจริงๆนะ ก็จะมาลองทดสอบด้วยแอป OBS กันนะ โอเคก็ เรามาลองเล่นสักเกมหนึ่งกันดีกว่านะ เราก็ ไปหาอะไรเล่นกันดีกว่า ไปเริ่มเล่นดีกว่า เอ้ย อะไรวะ ยังไม่ทันเริ่มเลย Watch เออเก็บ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 นี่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  นี่นี่นี่เออเออเออนี่ไงเออเป็นไงล่ะขึ้นเยอะแล้วขึ้นเยอะแล้วมามาดิมาดิ มาดิเก็บครับเก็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 บ เดี๋ยวเอาเออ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 อย่าไล่อย่าไล่ฉันอย่าไล่ฉัน เออเออไม่โดน ไม่โดน ไงยังไง เออเออเป็นไงล่ะ เออเลเวลอัพแล้วเป็นอัศวินชุดเกราะแล้ว ยังไงยังไง เออ เออตาย วอช เอ้ยยังไม่เริ่มเลย Watch เอ้ยเจียวใจเย็นวัยรุ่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 น ปล่อยแม่งเออคือแม่งดับยาวชิบหาย เฮ้ยเฮ้ยกดผิดกดผิดกดผิดเออเออต่อย เออ เออ รู้จักเข้าหลังไหม อื้อหือ กดไม่ได้ เอ้ยยังไม่ทันเริ่มเลยวัยรุ่น ใจเย็นใจเย็น ฮาทีเฟอร์จังหวะนี้ โอเคงั้นเอาพอแค่นี้ก่อนนะการก็เอาแค่นี้นะ โอเคบ๊ายบาย